แม่กำลังว่าจะกลับพอดี เดี๋ยวอาจารย์เบิร์ด ต้นนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ้าว
หมากเนี่ย
ต้นนี้อยู่สัก 15,000 บาทครับ
15,000 บาทครับโอ้โหเนี่ยรากมันแบบผายๆแน่นๆเลย นะครับนี่ครับเอาไปเข้าลวดต่ออีกเพลินได้ เพลินๆนะครับสำหรับมือใหม่ได้เลยเนี่ย 15,000เนาะ
15,000 เป็นหมากตัวปกติ
โอ้ แจ๋วเลยแจ๋วเลย
แล้วก็เดี๋ยวข้ามมาไว้ร่มๆให้ ไอตัวมุ่นเอามาอีก
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาอัปเดตนะครับราคาไม้ของอาจารย์เบิร์ดกันหน่อยนะครับสวัสดีครับอาจารย์เบิร์ด
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดี <laughs> กำลังยุ่งกับเด็กๆนะ มานะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับต้นไม้ของอาจารย์เบิร์ดแต่ละต้นนะครับราคาเท่าไหร่กันบ้างสักครู่ครับ นี่ครับต้นแรกเลยนะครับนี่เป็นต้นโมก นะครับ background นี่ก็อย่างที่เห็นเลยครับโอ้โห นะครับแน่นๆนะเป็นทุ่งหญ้า นะครับต้นนี้ เป็นต้นโมกทำไม่ใช่โมกหนูเนาะอาจารย์เบิร์ดนะ
โมกหนูครับโมกหนูลาย
อ๋อโมกหนูโมกหนูนะครับราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 85,000 บาทครับ
85,000 บาทนะครับโมกนะครับ ถ้าชอบก็ มารับไปได้เลยนะครับ 85,000 บาท
มา ก็รอแน่นรอแน่น
ร้อนแน่น
ครับผม
ครับอีกต้นหนึ่งข้างเคียงครับนี่ครับเป็นเทียนทะเล นี่
เป็นเทียนทะเล
เทียนทะเลต้นนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ต้นนี้อยู่ที่ 40,000 ครับ
40,000 บาทโอ้โห นะแน่นๆนะฟอร์ม หมุนโชว์ด้วยหมุนโชว์นี่ นะข้างเคียงกันนะครับเป็นมะขามตกนะครับนี่ มะขามตกกระถาง นี่เฉพาะกระถางนี่ก็เท่าตัวคนเลยเนี่ยนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์เนี่ย
ต้นนี้อยู่ 35,000 ครับ
35,000
เป็นตกลีลา ยอดไม่บวม
ครับสนใจแวะมาได้ครับ 35,000 บาท
พวกนี้สร้างเป็นไม้ประกวดมา
<coughs> เป็นไงครับโอ้โหรูปทรงเจ็บปวดรวดร้าว <laughs> อันนี้ต้นหนึ่งใช่ไหมอาจารย์เบิร์ดเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นแท่นให้
โอเค นี่ครับดูการยกบิช นี่ครับโมก
ไปที่นี่ลูกเลย
อันนี้กี่ยอดเนี่ยอาจารย์เบิร์ด
อันนี้เป็นไม้สามลำครับ
สามลำ จะทำยอดอีกยอดหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่จะจบอยู่แค่นี้แหละ
โอเค นี่ครับดูรูปร่างครับนี่ครับโอ้โหตอนนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ต้นนี้อยู่ 90,000
90,000 บาทนะครับแวะมาดูครับ
เป็นหนูลาเหมือนกันนะครับ
เป็นโมกหนูลาเหมือนกัน เป็นไงครับรูปทรง จะปวดรวดร้าว สวยงามครับตามท้องเรื่อง นี่โอเคหน้าไม้ หลักฐาน ไม่ต้องห่วงนะครับ ครบครัน แวะไปดูครับสอบถามครับ เป็นไงครับรากรอบ ดอกเต็มหอมหอม 95,000
95,000
95,000นะครับ
ครับ เดี๋ยวเบรกยกกันพี่
ครับและนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเพมหน้าเกาะหิน นี่ครับพุ่มเพิ่งจะตัดใบ
เพิ่งจะเล็ม
เพิ่งจะเล็มนี่ต้นเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวนี้อยู่ 8,500 ครับ
8,500 บาทนะครับ นี่
สูงประมาณสัก25 เซนได้มั้งครับ
แน่น มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับนี่
ตัวนี้ก็
เกาะหินเหมือนกัน
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 80% 90%
รอฟอร์มมันแน่นๆหน่อย
รอแน่นๆหน่อยนะครับ
ครับ เกาะหินหนังช้างเนาะ
หนังช้างกระถางจีน
นี่ กระถางดินเผาจีน
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยอาจารย์เบิร์ด
ตัวนี้อยู่ 4,500
4,500 บาทนะครับนี่ แจ่ม นี่ครับมาดูเทียนทะเลครับทรงอะไรนะอาจารย์เบิร์ดเรียกไงดี
บัณฑิต เป็นบัณฑิตแล้วกัน
บัณฑิตแล้ว
บัณฑิตคลาสสิก
<laughs> บัณฑิตคลาสสิก มันจะล้อมาแบบอยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับเพื่อนๆนี่
ใช่ครับ รอแน่นเหมือนกันก็เป็นพุ่มกระจะอย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในอะไรนะในฟอร์มที่ดัดไว้นะครับ
ครับ
เป็นซากจริงนะซากจริงนะครับ ไม่ได้ต่อ
ครับ
ไม่ได้ต่อ
แล้วสวยงามนะเนี่ยต้นเนี้ย
ครับ แล้วก็กระถางจีน
ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ยอาจารย์
ตัวนี้อยู่ 22,000 บาท
22,000 บาทครับ มาแวะมาดูได้ครับ
ดูลีลาเขา
นี่ แจ๋ว <laughs> นี่ครับหมาก <coughs> ไม้ต้นหนึ่งแล้วนะครับนี่เอามาโชว์หน่อยนะครับหมากสองล
สองลำ
ำนี่ครับ
เดี๋ยวผมงานให้ดู
ไม้จบ <coughs> ราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ยต้นนี้
ตัวนี้อยู่ 4,000 บาทครับ
4,000 บาทแวะมา <coughs> ครับสวยๆ
กระถางก็เป็นกระถางเคลือบ
กระถางเคลือบ
กระถางจีนเคลือบ
4,000 บาทนะครับตัวนี้นี่
ดู detail ก่อน เดี๋ยวค่อยบอกราคา
ไซไทเกอร์ครับ
ดูไซส์นะครับดูไซส์
เป็นไงครับ รูปทรงเอ็นชายเนาะเกาะหินเอ็นชาย
เป็นลักษณะเกาะหน้าผาแล้วห้อย
นี่จริงแล้วอาจารย์เบิร์ดไม่กล้าบอกราคานะเนี่ยผม ขยันขยอนะเนี่ย
ลองเข้ามาดู detail ใกล้ๆก่อนครับ เกาะรากละลาย
แน่นๆนะแน่นๆ ถ้าอยากให้เพิ่มก็เนี่ยครับเนี่ยเพิ่มมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเพิ่มถ้าปล่อยไว้มันก็จะเพิ่มขึ้นมา
ใช่
เดิน เนี่ยครับก็จะเดินแน่นไปเอง อยู่ในกระถางจีนดินเผาครับ
จีน
กระถางก็หลายบาทนะ
กระถาง 2,000 กว่า
<laughs>
ดูหงายต้นถ่ายหงายท้องให้ดูเลยพี่
นี่ครับ นี่ครับนี่คือคำนิยามของคำว่าบอนไซนะครับเพื่อนๆอ่ะเปิดราคากันเลยครับต้นนี้ ยัน
<laughs>
ว่าไปที่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ห้ามต่อ
ห้ามต่อ
70,000
70,000 บาทครับ เคาะมาแล้วครับ อยากได้แวะมาเลย
ปกติไม่เคยเปิดให้ใครเลย
เป็นไงครับงามงามอร่ามอร่าม 70,000 บาทครับ โอเคนะครับก็วันนี้มาอัปเดตราคาไม้ที่บ้านอาจารย์เบิร์ดเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆนะครับจะแวะเข้ามาใหม่นะครับอาจจะมีต้นใหม่ๆมาให้เราอัปเดตราคากันอีกนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เสียสละเวลารับชมและค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนั้นเหรอ ตกลงยกเหรอ
ยกดีกว่ามันมองไม่ค่อยเห็น มองมุมสูงสวยกว่า
ผมไม่ได้ใส่แว่นมันเขียนว่าอะไรนะอาจารย์เบิร์ดตัวแดงๆเนี่ย
ไหนอะนี่ก็
บันทึกใช่ไหม
ไม่เห็นเหมือนกันพี่
ผมไม่ได้ใส่แว่นตาไม่เหมือนเดิมแล้ว
บันทึก
อ๋อโอเคโอเคงั้นปิดไปก่อน